สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพูดเรื่องการจัดการทีมขายโดยเฉพาะวิธีการกำหนดค่าตอบแทนที่มันเป็นเดียวกับมาตรฐานระดับโลกนะครับ องค์กรระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอ้างอิงมาจากงานวิจัยของมหาลัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยแหละ เพราะว่าสถาบันหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ผลิตบุคลากรไปเป็นผู้บริหารนะครับ ซึ่งผมก็ไปศึกษามาจาก Harvard Business School Kellogg นะครับ แล้วก็ Stanford นะ ลองเอาจาก สาม ที่เนี้ย เพราะว่าข้อมูลคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่าหลักการพวกนี้มาจากอเมริกาเหมือนกัน ก็แง่แล้วนะ บริษัทอเมริกันเนี่ยเก่งในเรื่องของการกำหนดค่าตอบแทนนะครับ ถือว่าเป็นองค์กรแรกๆนะที่เซตเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ค่า incentive โบนัสต่างๆ แล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของการให้แบบที่วัดผลได้นะครับ แล้วก็มีรูปแบบที่ปรับปรุงได้นะเลยอยากจะเอาให้พวกคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเซตเรื่องค่าคอมมิชชั่นอยู่แล้ว หรือเป็นระดับหัวหน้างานเจ้าของธุรกิจนะครับ เอาไปใช้ได้เลย เพราะว่าหลักการพวกนี้เขาผ่านการวิจัยกันมาแล้ว แล้วผมว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ที่เราจะเป็นผู้บริหารการขายได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะ ซึ่งประโยชน์ที่เราจะเซตให้มันเป็นมาตรฐานเนี่ยทำไปทำไมนะครับ ก็แน่นอนครับเพื่อให้นักขายมีแรงจูงใจ แล้วก็รักษาคนเก่งๆไว้ครับ อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เพราะว่าระบบพวกนี้มันได้มาตรฐาน ก็คือว่าถ้าเราทำแบบเดียวกับมาตรฐานองค์กรระดับโลกเนี่ย มันก็ไม่มีความจำเป็นครับที่นักขายเนี่ยจะต้องแบบไปแสวงหาองค์กรใหม่ๆที่ผลตอบแทนระบบมันดีกว่าเรานั่นเองนะครับ มาดูหลักการกันครับว่ามหาลัยชั้นนำเนี่ยเขาแนะนำในสิ่งใดบ้างนะ อันดับแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เป้าหมายของธุรกิจ หรือเป้าหมายในการขายอ่ะ มันคือ ต้องกำหนดค่าคอมมิชชั่นค่าตอบแทนให้มันเชื่อมโยงนะครับ ผมจะเรียกว่ามันเป็นคันเร่งดีกว่านะครับ หมายความว่าถ้าเราอยากจะจ่ายค่าตอบแทนอะไรใดๆเนี่ย คุณจะต้องให้มันมีจุดประสงค์ตามที่เราอยากได้ด้วย ตัวอย่างแบบชาวบ้านเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะให้พนักงานขายปิดลูกค้าใหม่ได้เยอะๆ คุณก็เอาค่าคอมมาไปบูตตรงนั้นนะครับ เป็นเหมือนคันเกียร์คันเร่งอะนะ เช่นปิดมากกว่า สิบ เจ้าต่อเดือนอย่างเงี้ย จะปกติที่ได้แค่ ห้า เจ้านะครับ ก็จะให้เงินพิเศษค่าตอบแทนเป็นค่า incentive หรือคอมมิชชั่นอะไรก็ว่าไป หรือคุณบอกว่าอยากจะให้เซลล์เราอ่ะขายลูกค้าเก่าให้ได้เยอะๆ คุณก็เอาเงินอ่ะไป boost ตรงจุดนั้น เห็นไหมพอเห็นภาพไหม การที่จะเซตค่าคอมเนี่ยมันคือการเพิ่มอัตราเร่งนะครับ มีคันเกียร์เพิ่มขึ้นให้เซลล์เนี่ย ทำงานในส่วนนั้นน่ะได้แบบขยันขันแข็งขึ้นนะ หรืออีกอันนึงน่าสนใจเช่นแบบว่า สินค้าบางอย่างมันขายยากใช่ไหม คุณอยากให้เซลล์ขยันขายเจ้าตัวเนี้ย เพราะว่าของขายยากเซลล์ไม่ค่อยอยากขายหรอก ยิ่งบริษัทไหนมีสินค้าเยอะๆ คุณก็เอาเกียร์ไปใส่ตรงนั้นนะครับ เพื่อให้เซลล์ถูกเร่งครับในการปิดการขายในสินค้าขายยากณจุดนั้น อันเนี้ยมันก็จะถือว่าสอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทละ ทีนี้ค่าคอมในภาพรวมเนี่ย ค่าตอบแทนของเซลล์เนี่ย ก็หมายความว่าเราอยากให้เขาทำยอดได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะผมอยากให้คุณมองภาพใหญ่ อย่างเช่นว่าองค์กรเราเนี่ยปีที่แล้วได้ยอดขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ปีนี้เราอยากได้สองร้อยล้านใช่ป่ะ ตัวเลขทั้งหมดอ่ะสองร้อยล้านมันก็จะถูกซอยสิบสองเดือนใช่ไหมวางให้เซลล์แต่ละคนถือไป เซลล์ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่า มันได้มากกว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนะจนครบปีเลยนะครับแสดงว่าเทียบกับปีที่แล้วอ่ะมันต้องมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับคือมันได้สองร้อยล้านชัวร์ๆเราเซตค่าคอมตรงนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้เซลล์เนี่ยถูกกระตุ้นว่าต้องทำยอดขายให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ จริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอรับได้ใช่ไหมเพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเสมอตัวอย่างเงี้ยเช่นปิดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีเนี่ย อ่า ร้อย สองร้อยล้านใช่ไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเอ่อ เอ่อประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านอย่างเงี้ยมันก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่ามันยังไม่ได้สองร้อยล้าน ก็ยังได้ค่าคอมอยู่แต่ค่าคอมเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่เท่ากับการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับพูดแล้วไม่งงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าคอมเนี่ยคือตัวคุมใหญ่เพื่อให้เซลล์อะ ทำยอดใส่เกียร์ให้ได้ว่าต้องเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า แปดสิบ มีบทลงโทษได้ไหมมีได้นะครับก็คือไม่จ่ายค่าคอมเลยอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะถูกประเมินว่าเป็นนักขายที่สมรรถนะต่ำนะครับก็ได้เพื่อมีผลต่อการเพิ่มเรื่องฐานเงินเดือนหรือว่าปรับตำแหน่งงานนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดนักขายได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องมีรางวัลอะไรที่เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการอย่างแรกที่กลับมาก่อนนะครับก็คือให้มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายทางธุรกิจณสถานการณ์นั้นด้วยนะครับที่เราอยากได้เช่นอยากได้ลูกค้าใหม่ใช่ไหมหรือว่ารักษายอดหรือว่าขายเพิ่มลูกค้าเก่าหรือว่าขายสินค้าที่มันขายไม่ค่อยได้นะครับก็จะตามหลักการกับพวกมหาลัยระดับโลกเขาแนะนำมานะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับอย่างที่สองครับมาดูเรื่องของการจ่ายฐานเงินเดือนบ้างดีกว่านะครับกับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยความสัมพันธ์ความสมดุลคืออย่างนี้ ให้แบ่งเป็นรูปแบบธุรกิจเลย ถ้าคุณทำ B2B นะ B2B งานโครงการงานรับเหมางานก่อสร้างงานโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย ค่าคอมมิชชั่นนะครับจะได้น้อยกว่าเงินเดือน เงินเดือนเนี่ยมันจะต้องทำให้เซลล์อ่ะมีกินมีใช้แบบพออยู่ได้นะไม่ได้แบบมีกินมีใช้แบบสบายนะ ก็คือแบบ sales engineer ภาพจะชัดก็คือฐานเงินเดือนอ่ะจะสูงกว่าเซลล์ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าโครงการมันนานนะครับบางทีอาจจะสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ย แล้วด้วยความว่าโครงการมันมูลค่าสูงเนี่ยเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นที่เป็นค่าตอบแทนเซลล์อ่ะมันก็จะน้อยนะครับถามว่าทำไมน้อยคือเงินที่มันจะเป็นกำไรเข้ามามันไม่ใช่ว่าได้เป็นกำไรเนื้อๆนะมันจะต้องเอาไปหักค่าใช้จ่ายกับทีมงานสนับสนุนเซลล์ถูกไหม คืองานโครงการใหญ่มันไม่ใช่แค่ตัวเซลล์อะครับมันมีทีม engineer มีทีม support มีทีมผลิตมีทีม production อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยมันก็คือเราจะต้องเอากำไรมาเป็นเงินเดือนของช่างนะครับของคนสนับสนุนเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางครับที่คุณจะมาจ่ายค่าคอมเซลล์เยอะๆมีแค่กรณีเดียวนะเช่น ขายแบบซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องการ engineer แล้วอ่ะตัวเซลล์สามารถแบบทำให้ลูกค้าซื้อแล้วก็เป็น subscription แล้วใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยกำไรเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยแจกค่าคอมเซลล์ได้แต่ส่วนใหญ่ B2B Project ในงานรัฐของเราหรืองานเอกชนในไทยอ่ะมันมีผู้เกี่ยวข้องเยอะนะครับแล้วแผนกอื่นเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้คอมมิชชั่นด้วยนะครับโดยเฉพาะแผนกที่เป็นสนับสนุนเซลล์นะที่เขาเรียกว่า pre-sale นะครับดังนั้น B2B เนี่ยฟันธงเลยก็คือว่าฐานเงินเดือนพื้นฐานจะสูงกว่านะครับแล้วก็คอมมิชชั่นเปอร์เซ็นต์จะต่ำเพื่อให้เซลล์เนี่ยสามารถอยู่ได้แล้วก็งานมันใช้เวลานานมีความซับซ้อนสูงพวกนี้ครับก็จะเน้นเรื่องฐานเงินเดือนไปแล้วมันก็เกิดความมั่นคงอะนะตัวเซลล์ยังไงก็ต้องการความมั่นคงนะครับอันนี้จะเหมาะกับรูปแบบบริษัทหรือว่าบริษัทมหาชนบริษัทข้ามชาติเนี่ยจะใช้แบบนี้กันเกือบหมดเลยนะครับทีนี้รูปแบบการจ่ายคอมมิชชั่นที่สองอันนี้ตรงกันข้ามเลยก็คือว่าค่าคอมสูงนะครับฐานเงินเดือนต่ำหรือแทบไม่มีเลยนะครับถามว่าทำไปทำไม ทำเพื่อให้เซลล์เนี่ย ขยันปิดการขายครับสินค้ามันจะปิดการขายง่ายอ่ะอันนี้ฟันธงเลยว่ามันจะเป็นสินค้า B2C นะครับอุปโภคบริโภคหรือว่าใช้ Marketing นำ หมายความว่าไงครับก็อย่างเซลล์ขายรถเนี่ยบางแบรนด์ฐานเงินเดือนแทบไม่มีเลยนะครับฐานเงินเดือนแทบไม่มีก็คือ เงินเดือนอาจจะ ห้าพัน เจ็ดพัน แปดพัน อันนี้เคยไปถามเซลล์ขายรถนะแต่ถ้าปิดเนี่ยเดือนนึงค่าเฉลี่ยปิดขายรถเช่นจะขายได้เดือนละยี่สิบคันเนี่ยค่าคอมเดือนละ สองพัน อย่างเงี้ยก็ได้ละ สี่หมื่น นะครับบวกกับฐานเงินเดือนเนี่ยมันก็จะถูกกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยขยันปิดการขายนั่นเองนะครับก็จะมีไม่มีค่าคอมเลยอ่าไม่มีเงินเดือนเลยใช่ไหมอย่างการขายประกันขายตรงอย่างเงี้ยงานขายประกันเป็นงานที่ได้ค่าคอมเพียวๆเลยนะครับแล้วก็สินค้า B2C หลายๆอย่างเนี่ยฐานจะค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ขยันปิดการขายนะอันนี้ก็ถ้าใครเป็นเซลล์ B2C อ่ะมาบอกผมได้นะครับว่าตรงไหมนะครับแต่หลักการระดับโลกเขาจะเซตกันแบบนี้เลยหมายความว่าถ้าคุณไปยืนขาย iPhone เนี่ยฐานคุณน่าจะต่ำนะแต่ว่าคุณจะขายได้ปริมาณเยอะเพราะว่า iPhone มันดังใช่ไหมถัวๆกันไปเนี่ยมันก็ได้ค่าคอมมาชดเชยกับเงินเดือนตรงที่มันน้อยได้นะครับก็ทำให้เราพอมีพอกินนะครับก็เนี่ยแหละคือการปรับโครงสร้างของเรื่องฐานเงินเดือนกับค่าคอมหรือว่าค่าตอบแทนต่างๆนะให้มัน balance ตามรูปแบบธุรกิจนั่นเองครับอย่างที่สามครับก็คือการสื่อสารที่เข้าใจง่ายอันนี้ก็ง่ายๆครับสแตนฟอร์ดเขาบอกว่า เวลา บอกสูตรค่าคอมมิชชั่นให้เซลล์อ่ะเซลล์คือไปคำนวณดูง่ายอาจจะเป็นจากยอดขายหรือจากกำไรอันนี้เดี๋ยวว่ากันอย่างเช่นจากยอดขายเนี่ยเซลล์โอเคกติกาคือต้องเก็บเช็คแล้วเงินขึ้นลูกค้าแบบจ่ายตังค์เรียบร้อยเนี่ยเซลล์ก็คำนวณจากยอดเลยว่าอ่ะ quotation ที่ลูกค้ารายนี้เนี่ยเซ็นมาแล้วก็เช็คออกเนี่ย บวกกับสูตรค่าคอมที่ดีดเข้าไปเนี่ยได้มาเท่าไหร่อ่ะเซลล์ก็จะได้ค่าคอมตามนั้นจริง อันนี้บัญชีก็ต้องแม่นนะครับหลักการก็เท่านี้เองเข้าใจง่ายและโปร่งใสครับอย่าไปทำให้ค่าคอมมันซับซ้อนมีเงื่อนไขเยอะๆอย่างเงี้ยแรงจูงใจมันจะหายไปนะอันนี้บอกตรงนะ ถ้าแผนซับซ้อนเนี่ยนักขายจะสับสนแล้วนักขายส่วนใหญ่จะไม่ชอบเลยนะครับองค์กรที่มีการจ่ายค่าตอบแทนนักขายแบบซับซ้อนนะครับ ต่อมาอย่างที่สี่ครับ คือ เรื่องของบทบาทและตำแหน่งเซลล์มันไม่เหมือนกัน คุณจะต้องปรับการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้มัน match กับ ตัวตำแหน่งนั้นๆนะครับ อย่างตำแหน่งแรกที่ว่าเป็นเซลล์ขนาดแท้ Sales Development Representative อย่างเงี้ย บี ดี เอ็ม Business Development หรือ Sales Executive เนี่ย กลุ่มนี้ให้เน้นจ่ายค่าคอมจากการปิดลูกค้าใหม่ ถูกไหมเพราะว่าถ้าเซลล์เฉยๆอะเน้นหาลูกค้าใหม่ ธุรกิจน่าจะอยู่ในรูปแบบธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็จะเป็นรูปแบบของ Sales Development Representative อย่างเงี้ย Sales Executive นั่นแหละ หรือว่า บี ดี เอ็ม เนาะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่องค์กรใหญ่นะ ก็จะเป็น Account Manager นะครับ กับ Key Account อันนี้จะคล้ายกัน การจ่ายค่าคอมเนี่ยมันจะไปเน้นที่การรักษายอดซื้อซ้ำนะครับ หรือหรือการขายเพิ่มนะ ก็จะเป็น สอง ส่วนนี้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทใหญ่แล้วอะโดยเฉพาะ Key Account เนี่ยจะไม่ได้มีหน้าที่หลักคือการไปหาลูกค้าใหม่นะครับ หรือว่าการจ่ายค่าคอม Sales Manager ก็จะเน้นการจ่ายค่าคอมจากยอดทีมโดยรวมเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ และตัว Sales Manager จะไม่ได้ถือยอดเองนะ อันนี้ผมก็จะบอกไว้นะครับ เพื่อให้ Sales Manager เนี่ยได้ลงไปทำงานร่วมกับทีมขายไปช่วยปิดการขาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่าคอมที่ได้ก็เลยอยากจะต้องจ่ายให้กับ Sales Manager เช่นกันนะครับ อันนี้บริษัทอเมริกันเนี่ยเขาจะจ่ายหมดนะ ถ้าใครเป็น Sales Manager นะ อยากให้ยึดตามหลักอเมริกันนะ เพราะว่ามันวัดผลแล้วก็มีจุดประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างที่ห้าครับก็คือการเซตยอดขายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะมีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมเคยสอนเรื่องการเซตยอดขายไปแล้วแหละ ก็จะเป็นหลักเขาเรียกว่า SMART Goal เนาะ ที่เป็นตัวย่อนะครับ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที Specific เจาะจงได้นะครับ M วัดผลได้นะครับ Achievable Relevant นะ เกี่ยวข้องทำได้จริง แล้วก็มีกรอบเวลานะครับ เอาภาษาชาวบ้านนะ SMART Goal อย่างเงี้ย ก็ยอดขายแต่ละเดือนมันวัดผลได้ใช่ปะแล้วก็เฉพาะเจาะจงก็คือว่าเช่น เพิ่มว่าต้องปิดลูกค้าใหม่ หรือว่าขายสินค้าบางอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ กรอบเวลาก็ชัดเจนก็คือภายในรอบเดือนอย่างเงี้ย หรือว่ารอบไตรมาสหรือว่ารอบปี อันนี้ก็อยู่ที่รูปแบบธุรกิจนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป้าหมายบรรลุก็มีอย่างเช่นว่า ขายสินค้ากี่เจ้าได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำได้จริงก็คือว่าเป้าหมายมันไม่ได้เวอร์เกินไปเนี่ย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่า SMART Goal เนาะ ระดับโลกก็จะเอามาใช้กันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับ คอมมิชชั่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกำหนดเพดานการจ่ายนะ หมายความว่าไง ก็คือนักขายสามารถท้าทายตัวเองให้ทำยอดได้เกินเป้า ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ตัวคูณมันควรจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อกันเซลล์เนี่ยกักดีลหรือว่ากักยอดอ่ะเขาเรียกว่าปัญหาเนี่ยเซลล์บางทีมันเลี้ยงยอดเป็นเนี่ยมันก็จะพยายามเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยอดให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนนะครับ ข้อดีคือมันทำงานง่ายไง แต่ข้อเสียก็คือเซลล์ไม่ได้ทำงานเต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปลดล็อกการจ่ายค่าตอบแทนให้มันเป็นแบบ ไม่มีเพดานนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าควรใช้นะครับ อย่างที่หกครับคือรูปแบบการจ่ายคอมมิชชั่นกับเงินเดือนที่องค์กรระดับโลกเขาทำกันนะ ง่ายมากครับ อันแรกก็คือเงินเดือนบวกคอมมิชชั่น อันนี้ง่ายๆเลยครับ ก็จะเป็นรูปแบบทั่วไปก็คือว่าเงินเดือนเป็นฐานอยู่แล้ว แล้วก็บวกค่าคอมที่ได้แต่ละเดือนนะครับ ต่อมาเนี่ยอย่างที่สองที่องค์กรอเมริกันเขาจะเติมเข้าไปด้วยก็คือ คิดค่าคอมแบบอัตราก้าวหน้านะเขาเรียกว่า tier commission tier แปลว่าแบบขั้นบันไดก็คือถ้าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะจะจ่ายที่เปอร์เซ็นต์เท่านี้ ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ให้มากขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะให้พิเศษขึ้นไปนะครับ เพื่อให้นักขายเนี่ย ทำยอดมากก็ยิ่งได้มากนะครับ แล้วมีตัวคูณที่ล่อตาล่อใจนั่นเองนะครับ หรือว่ารูปแบบที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าการคิดค่าคอมจาก gross profit เนาะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ทำไมต้องคิดจาก gross profit แสดงว่าการขายเนี่ยนักขายมีอำนาจในการที่จะเขาเรียก mark up ราคาขึ้นไปครับ ถามว่าทำไม mark up ได้ mark up ก็คือบวกราคาจาก สมมุติว่าบริษัทเป็นคนออกราคาให้เซลล์อะเซลล์สามารถไปบวกต่อได้ คือมันจะต้องเป็นธุรกิจที่เช็คราคาตลาดยากนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นธุรกิจรับเหมาอะธุรกิจที่แบบ ลูกค้าไม่สามารถที่จะไป search Google ง่ายๆ หรือดูจากเว็บเทียบราคาแบบง่ายๆเลย เป็นงานที่มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญของทีมงาน เป็นงานที่ปรึกษาอย่างอย่างงานไอทีผมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการจ่ายค่าคอมจาก จี พี หมายความว่าไง คือยอดขายเนี่ยถ้าเกิดว่านักขายขายตามที่บริษัทออกราคาให้เลยนักขายไม่ได้ค่าคอมนะ นักขายต้องบวกราคาต่อ เช่นนักขายไปบวกต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วปิดการขายได้นะครับ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บวกเองนั่นแหละ คูณกับตัวเปอร์เซ็นต์ที่ เราเซตให้เซลล์อ่ะ นั่นน่ะคือค่าคอมที่เซลล์จะได้นะครับ เลยเป็นรูปแบบของ B2B ซะส่วนใหญ่นะ เพื่อไม่ให้กันให้เซลล์เนี่ยบวกราคาเวอร์เนี่ย อันเนี้ยผู้จัดการก็ต้องดูด้วยว่าราคาที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เซลล์สามารถมีอำนาจในการต่อรองเจรจากับลูกค้าได้อย่างอิสระครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดต่อรองมากไปค่าคอมก็ได้น้อยถูกไหม ถ้าเกิดให้ลูกค้ามากไปอย่างเงี้ย ตัวเซลล์ก็จะได้แบบเฮ้ยต่อรองเจรจาให้มันโอเคหน่อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องค่า incentive หรือโบนัสละ อันเนี้ยให้ดูว่ามีเป้าหมายพิเศษนอกจากค่าคอมมิชชั่นอะไรปกติไหม เช่นถ้าเซลล์ขายของที่ขายยากได้อย่างเงี้ยโอเคให้ค่าให้ค่า incentive ไป หรือว่าปิดจำนวนลูกค้าใหม่ได้มากตามที่แบบเราต้องการเนี่ยก็ให้ตังค์เพิ่มนะครับ อันนี้แหละจะเป็นการผสมผสานเรื่องหลักการจ่ายค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่นและค่า incentive ไปด้วยกันเลยนะครับ ที่องค์กรอเมริกันใช้กันครับ สุดท้ายครับ มหาวิทยาลัยระดับโลกก็จะบอกว่าควรจะปรับปรุงแล้วก็ติดตามผลตามสถานการณ์นะ สถานการณ์ไหนต้องการจะรีดยอดจริงๆอ่ะการที่จะเพิ่มค่าคอมเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับ หรือว่าสถานไหนที่แบบเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องแบบ ลดเรื่องค่าการจ่ายค่าคอมมิชชั่นลงมา อย่างเช่นว่าอาจจะต้องแบบมีแผนกอื่นเข้ามา แล้วเป็นแผนกที่สำคัญมากที่ช่วยให้เซลล์ปิดได้อะแล้วอาจจำเป็นต้องแบ่งค่าคอมไปให้กับแผนกนั้นนะครับ ถ้าใน วงการ ไอ ที ผมเนี่ยมันจะมีแผนกหนึ่งชื่อว่าแผนก Pre-sale เนี่ย อันเนี้ยอาจจะได้ค่าคอมแบ่งกับเซลล์คนละครึ่งเลย เพราะว่า Pre-sale เนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการออกแบบ solution นะครับ เพื่อให้เซลล์ปิดการขายได้นะ ก็สำคัญพอๆกันเนาะ ก็เนี่ยแหละครับจะเป็นภาพรวมของ sales compensation นะที่องค์การระดับโลกเนี่ยเขาเซตมานะครับ แล้วก็จากมหาวิทยาลัยระดับโลกที่ผมไปศึกษามาเนี่ยหลักการก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับจะลองไปปรับใช้กับองค์กรของคุณได้นะครับ หรือถ้าสนใจเนี่ยในการทำเรื่องนี้เป็นพิเศษก็จะมีคอร์ส Sales Director ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สนใจก็ติดต่อทักเซลล์ร้อยล้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ